เข้าตรงนี้แล้วนะ
วิไฟสวยไหม
ประตูสอง
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ใกล้กว่านั้นเขาเขาเลี้ยวตรงนี้
และ เอฟซีที่เคารพทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องผศบีที
นี่ประตูสาม
ชาแนล วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้มาทำบุญตักบาตร พระภิกษุสงฆ์สามเณร จำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า องค์ ณ อนุสรณ์สถานบางปลา อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม
หนึ่งตันเท่ากับหนึ่งพันกิโล อ่า ทำไมต้องหล่อด้วยทองคำเพราะว่าลูกศิษย์ลูกหาทั่วโลกเนี่ยเขาศรัทธาหลวงปู่มากก็เลยหล่อด้วยทองคำ
ร่วมทำบุญด้วยกันได้นะคะ
ตอนนี้ทุกท่านกำลังจะเดินไปตักบาตรนะคะตั้งแต่เตรียมตัวออกจากบ้านมาจนถึงตอนนี้ก่อน ฉะนั้นเราก็ไม่ให้บุญตกหล่นนะคะ
อากาศดีจังวันนี้นะเย็นสบายนะ ใจสบายกายสบายอ่าเราก็รวมมาร่วมบุญกันนะตอนนี้จิตใจกำลังเบิกบานแจ่มใส อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบินนะ อ่ะก็ขอเชิญชวนญาติโยมสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านนะมาร่วมกันสร้าง
ขณะทำบุญค่ะ
อาคารปฏิบัติธรรม
ท่านไม่หิว สมนักแม่ลูกอ่อน หิวโซ อดอาหารมาหลายวันแล้วเชื่อทุกท่านนั้นไม่เคยพลาดบุญเลยนะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะต้องขอกราบอนุโมทนาบุญกับดรจักรพัฒน์พิทักษ์ธารารวย คุณพรสวรรค์เต็มดวงจิต คุณวชิราโยธามาศคุณสุนทรินทร์จันทนา คุณชำนาญธนสมานโชค คุณดารุณีโรจนศรีวิไลนะคะซึ่งได้ให้เกียรติมาเป็นประธานนำกล่าวต่างๆ และในโอกาสนี้เรียนเชิญได้ขึ้นนั่งประจำแท่นดังกล่าวในเวลานี้เรียนเชิญค่ะ
ลำดับต่อมาพิธี ขณะนี้นะครับได้เรียนท่านประธานกรรมการถวายผู้ไทยธรรมได้เข้านั่งประจำพื้นที่ และขอเรียนเชิญสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน ได้นั่งประจำที่สำรวมการวาจาใจของเราให้ใสสะอาดบริสุทธิ์จะได้เป็นภาชนะในการรองรับบุญใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นจากการ ร่วมกันตักบาตร กับคณะพระสงฆ์ยากาและการนำบุญรักษาที่เก้ารูปในเช้าวันนี้นะครับและในวันนี้นะครับได้รับเกียรติจากคุณวินัยวงศ์วัฒนาท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางปลาได้เป็นประธานในพิธี ร่วมด้วยคุณอำนวยเฉลิมกลิ่นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางเลน ที่ท่านและท่านนายวิทูตเทพสมุทร
เดียวนั่งได้เลยนะคะ
ของขลัง กินแล้วร่างกายสดชื่นผ่องใสขึ้นได้ชื่อว่าทานให้อายุวรรณะเมื่อร่างกายสดชื่นแล้วก็เป็นสุขนะครับทั้งห้าประการนี้แหละนะครับ
หนึ่งตันหนึ่งตันเท่ากับกี่กิโล หนึ่งตันเท่ากับกี่กิโล หนึ่งตันเท่ากับหนึ่งพันกิโล อ่า ทำไมต้องหล่อด้วยทองคำเพราะว่าลูกศิษย์ลูกหาทั่วโลกเนี่ยเขาศรัทธาหลวงปู่มากก็เลยหล่อด้วยทองคำ นะครับก็ด้วยความเคารพที่ ท่านเป็นพระปฏิบัติแล้วก็เผยแผ่ธรรมะไปทั่วเนาะ ลูกศิษย์ลูกหาที่หล่อนะครับ
ทุกท่านคะ รุ่งอรุณในวันนี้ เป็นรุ่งอรุณแห่งความปิติเบิกบาน ที่เรานั้นจะได้สั่งสมเสบียงบุญอันบริสุทธิ์ ด้วยการทำบุญตักบาตรเป็นแด่สงฆ์
เรียนเชิญสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน น้อมรำลึกถึงพระคุณ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยการสวดมนต์บท
โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานายะจะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลาย แด่พระภิกษุ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ภัตตาหาร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ ลำดับต่อไปเป็นพิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ขอเรียนเชิญ คุณสุนทรินทร์จันทนา และคุณชำนาญธนสมานโชคเป็นประธานบนพิธีในการนำกล่าวเรียนเชิญครับ
อิมานิมะยัง ภันเต
อิมานิมะยังภันเต
จตุปัจจยาทินิ
จตุปัจจยาทินิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
จตุปัจจยาทินิ
จตุปัจจยาทินิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆะรัตตัง
ทีฆะรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เครื่องไทยธรรม
เครื่องไทยธรรม
มีปัจจัยสี่เป็นต้น
มีปัจจัยสี่เป็นต้น
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
เครื่องไทยธรรม
เครื่องไทยธรรม
มีปัจจัยสี่เป็นต้น
มีปัจจัยสี่เป็นต้น
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ และในลำดับต่อจากนี้ไป จะเป็นพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิตข้าพเจ้าทั้งหลาย
ร่วมกันทำบุญตักบาตร
ร่วมกันทำบุญตักบาตร
โครงการธรรมยาตรา
โครงการธรรมยาตรา
กตัญญูบูชา
กตัญญูบูชา
อนุตตรังอภิสัมโพธิงสัมพุชิตว ตถาคโต ปาธมังยังอเทเส สิธัมมจักกังอนุต ตรัง สัมมเทวะปวะเตนโต โลเกอปปติวัต ติยัง ยถาคาตาอุโภอันตาปฏิปติจมัต ชิมา จตุสวาริยสัจเจสุวิสุทธังญาณทัส สนัง เทสิตังธรรมราเชนะสัมมาสัมโพธิกิต ตนัง นาเมนะวิสุตังสุตังธรรมจักกปวัต ตนัง วยากรณปาเทนะ สังคีตันตัมพนามเส
เอวัมเมสุตัง
เอกังสมยังภควาภาราณสิยังวิหรติอิสิปตเนมิคทาเยตตระโขภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเวเมภิกขเว อันตาปปชิเตนะนะเสวิตาพายโยจายังกาเมสุกามสุขัลลิกานุโยโคหิโนคัมโมโปถุชนิโกอนาริโยอนาถสันนิโตโยจายังอัตตกิลมัฏฐานุโยโคทุโขอนาริโยอนาถสันนิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติ กตมาจะสาภิกขเวมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติอายเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมาโคไสยทิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติอิทังโคปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณังปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอาปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิชังนลภติตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปาทานาขันธาทุกขาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคสหคตาตตระตตราภินันทินีไสยทิตังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรโทอริยสัจจังโยตัสสะเยวตัณหายะอเสสวิราคนิโรโทจาโคปฏินิสักโคโมติอนาลโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมาโคไสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัม มากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ
อิทังทุกขัง
อริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุท